นี่นี่ นี่ปลาเสริมปลาเสริมพี่น้องเอ้ยปลาเสริม คือสิมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปอยู่ได้มาอยู่ได้นี่ นี่เป็นปลาเย็นนี่ปลาเย็นเรือปลาไหล
เดี๋ยวมันอายขึ้นก่อนจังคง มีน้ำกิน
ทักทายสบายดีและก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังรับชมในตอนนี้ คือว่าในยามบรรยากาศเช้าๆนี่ก็ค่อยก็ลงมาล้างหน้าสวยตาทุกคนเลย หลังจากนี้ค่อยก็สิได้ไปยามเบ็ดนะยามเบ็ดที่ค่อยได้ซื้อไว้แต่เมื่อวานนี้ละ ไปรอลุ้นนำกันทุกคนมันสิถือสิมานซ้ำเลยเนาะอ่ะติดตามชมไปนำกัน เราไปเลาะยามเบ็ดก่อน โอ้น้ำมื้อเช้าเย็นขนาด โอ้เย็นจ้อยๆ เย็นจ้อยๆเย็นจ้อยๆ เบ็ดค่อยก็สิบแปดหลาง มันสิถือจักโตมันสิมานจักโต เด้หลังทำอิฐ คือแล้วทุกคนได้หลังทำอิฐคือแล้วได้ คือรีบๆรีบๆ โอ้นกฮ้องเสียวๆเลย นี่หลังทำอิฐยุบๆยุบๆอยู่นี่ มาแล้วมาแล้ว มันแต่หลังทำอิฐเลย ปลาเสริมน้อยตัวนึงเลย มาแล้วมาแล้ว ปลาดุกน้อยทุกคนเลยไม่เป็นปลาเสริมน้อยปลาดุกน้อย มาแล้วมาแล้ว หลังแรกแหกมาเลย เบื้องหลังที่สองก็ ไปที่ได้หลังที่สอง คือจะได้หลังที่สองนี่ก็ หลังที่สองนี่ คือดึงไปนี่ โอ้ยบ่ถือ หลังที่สองบ่ถืออีกเดินกับบอลอนซ้ำ มานี่แหละทุกคนเอ้ย นี่ตามนี้ถือปลาคอกัง กังตัวหนึงนี่ นี่ ได้สองตัวแล้ว มีปลาใหญ่คนมีแต่ปลาน้อย กังปลากังน้อย กังน้อยปลาดุกน้อย อ่ะมาละสองหลังเลย สองหลังนี้เด้ นี่หลังนี้ก็มานี่แหละ นี่นี่ นี่ปลาเสริมปลาเสริมพี่น้องเอ้ยปลาเสริม โอ้ ปลาเสริมปลาเสริม เริ่มแจ้งแจ้งได้แล้วนี่ เอ้หลังนี้ก็ คือสิมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ปลาเสริมตัวบักใหญ่เลย ปลาเสริมตัวบักใหญ่เลยตอนนี้เบ็ดเฮาก็ยามมาหมดคู่หลางแล้วทุกคนเอ้ย เบ็ดสิบแปดหลาง มาอยู่นะนี่ โอ้ปลาเย็นพร้อมนี่ ปลาเสริม เสริมสองตัวปลาดุกอีนี่ ปลาดุกปลาคอย โอ้เสื้อเบ็ดมานอยู่ได้ข่อยเลย หากินเป็นเสื้อเบ็ดมานเลย นั่นมาแล้วทุกคนเลยวันนี้สิได้ลงไปยามมองปลาซิวะ ตอนนี้เขาก็มาฮอตบอลแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวปลาเบ็ดนั่นก็พอได้อยู่เลยมาอยู่ได้นี่ นี่เบ็ดปลาเย็นนี่ปลาเย็นเรือปลาไหล เดี๋ยวไปการเมื่อคืนนี่ก็มานะได้บ้างสามโตทุกคนเลยบ้างสามโตแล้วก็นกเขาตัวหนึ่งหนูสองโต หนูสองโตแล้วก็ได้เห็ดตาบอีกนะคืนนี้นะ มานี่นะคืนนี้เห็ดซีนอีกนี่โอ้เห็ดซีนนี่เห็ดลินจือ บางตัวใหญ่เติบ ทีมงานเขาก็โอ้ย ยังทรงยังเซอร์มุงยังสลาบอยู่ได้นี่
โอ้ไฟเอิ้นพอเชียว
อันนั้นบอน
พอ
หัวหน้าประซีเพิ่นแล้วก็บ่สมพงษ์แล้วก็บ่พมมาสามคนแน่นอน เพิ่นคอยกับสับแบงสับพ่อนอนอยู่รถไถ เฮ้ยเพิ่นปงละมวยเข้าสับแบง
สู้เขาน้ำโทมล่ะ
เข้าน้ำท่วม
ตัวเขาชม
<laughs> เฮ้ยเลย เออ เออต้ม
คิดมาจริง
แต่ว่าเทคนิคเขาก็ได้
หนึ่งข้าวต้มหน่อไม้เสียพร้อมนอนปูนขึ้นฟดอกโลดโธ่
นี่ปลาได้ปลาซิวล่ะ
ขอน้ำโทมโลด
ข้าวน้ำท่วม เออ เออหัวหน้าปลาซี่ว่าก็มาแต่ยามเบ็ดได้โตปลาเบ็ดเจ้านะ
โอ้บ่ได้หกผู้ได้ปลาดุกตัวผู้ใหญ่ใหญ่ปลาดุกสอ้ง
ปลาดุกจักโต โอ ยก็ซ้ำเดียวแล้วปลาดุก
โอ้เป็นปลาดุกตัวเดียวเนาะ
หนาว
เออ
ขี้ฮอดซ้ำเหมือนกัน
เด้บ่ไก่มันก็มาแวะลิน
สบายดีสบายดี
โอ้มาหาลัดเสาเนาะ
บ่ไก่คน
หาลัดเสาก็บ่ได้นะ
บ่ไก่บ่ไก่
ปล่อยคนรอ
ย่างเลาะป่า
ยังรอป้า
บ่ไก่คนรอได้ล่ะ
ย่างเลาะป่า
มานอยู่บ่ โอ้บ่ปานใดเนาะ นี่นี่ก็ผลงานเฮาเมื่อคืนนี่แหละนี่ ถือว่าหัวหน้าเพิ่น กำลังกะเกมสิจี้เฮ็ดหลามเพิ่นว่าหลามบ้างได้บ่นี่หลามบ้างปันเสา แซ่บๆนำกันเด้อทุกคนเด้อวันนี้นะ นี่ตอนนี้ก็ทีมงานเขาก็ มาครบแล้วนี่นะมาครบทุกคนเลย นี่ว่าพงมันก็ได้ โอ้นกน้อยตัวนึงแล้วก็
สบาย
เฮ็ดชีนโอ้ เฮ็ดชีนหลายเลย
เฮ็ดสีเนี่ยก็ค่อยได้หักเฮอ
ได้หลายเลยเฮ็ดชีนห่าน
หักแต่ซื้อคอถือมา
เอาผมมาดิมานเพิ่มวันนี้
มันป่าคือเก่า
โอ้ได้ป่าบ่ เบิ่งไปเบิ่งป่าว่าผมมาก็
ไปกับหัวหน้ากับมันป่า
อันนี้บ่
แม่นปากไปเลย
โอ้นี่ว่าป่าว่าผมมาได้นะ
เออ
โอ้ปลาขอเนาะใหญ่เติบเลยเนาะปลาข้าวต้ม โอ้ไปทางบกก็ได้ป่า
โอ้โหซุย
พอหัวโชยบ่
ยังเลาะนำมาดิ
ต้มน้ำกินเจิดเดี๋ยวก็น้ำมันนึง
สแปมมันก็กำลังใส่ข้าวข้าวเฮาก็หากระสุกทุกคนเลย ทางหลุมน่ะเป็นเป็นข้าวม่าหมดบ่ทางหลุมน่ะ
โตมาเนาะมึงดูกระจาบในป่าเลยโย
สแปงมันต้มหน่อไม้แล้วก็ค้างขโมยข้าวเสื้อพอดีน้ำปูนขึ้นมาทางหลุม
มึงกระจาบ แต่คังไว้อยู่แต่น้ำ อ้าว
เปื่อยหมดละ เป็นอะไรหมดละ
น้ำมัน
กินได้อยู่แล้ววะ
ได้บอกเป็นแบบนี้
ฮะได้อยู่บ่วงตักเอา
ปลานะตัวใหญ่ทั้งหมดปลานะ
อย่ามองมึงไม่ได้
ได้อยู่เนาะ
เอาบ่จ้ะ
ไปยามจะไปเพิ่มยาม
เออเอาละ
นะได้ค่ะ
โยกเพิ่มจัก
เป็นเป็นข้าวหุงเลยนะ
ยามไหม
เป็นข้าวหุงเลย
เป๊ะเพิ่งถ่ายคือ
หน่อไม้ต้มมันก็สุกเรียบร้อย โอ้เป็นแต่แซ่บเราซ้าย จำแจ่วมะนาวคักเด้เนาะเป็นแซ่บ
น้ำจะคืนนี่เลยเลยพลาด
หมดตั้งน้ำก็หกคดี
ที่ซื้อหมดเลย ฟังมาลูกเนี่ยมาคง อืมเอาไม่ใช่ลูก
นี่ได้แต่ผู้จี้มีผู้ดังไม่ก็ไพ่
น่า
ต้มเพื่อนอะไรไปจี้ยึดตัวแล้วไปแล้วนะ
ต้องมากิน
ซ้ำงานดองล่ะ ฟักลาบปกเป๊กปกเป๊กล่ะ เออหัวหน้าบัญชีมันฟัก บ้างหลามบ้างอมโพนได้เหมือนนี้นะ
โอ้ผลบาง
อมโพนบ้างแล้วก็นกหนูฟักเฮาเดียว ให้มันเป็นซีนบ้างเอาลำเอาลำเฮาเดียวเลยขมๆเอาลำเอาลำเลยนะ เอาบ้างนี่มันกินหลายอย่างเป็นสมุนไพรนะเป็นหะไม้หะยาได้บ้าง ผลบ้างนี่ถ้าว่าเฮาใส่เอาโอ้ยเสียของ
คนเดียวเลยล่ะ
โอ้บางก็ฟักแล้วเห็บห้อยแล้วก็ปรุงเครื่องปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว มีแต่ถ้า
โอ้แซ่บละ
ตักเสือบังมาทุกคนเลย
โอ้กาเสเนาะ
เออตักเสือบัง
โอ้แซ่บละ
เสือบังแล้วก็ลาม ลามบ้าง อมโพน นะ โอ้นะบ้างที่เราฟักไว้บ้างหนูผสมเดียวนะปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว เสื้อคือปิ้งโน่เสื้อเครื่องผักบัวหอมเมิดเรียบร้อยแล้วกระเทียมเรียบร้อยเราก็สิมายัดเข้าบังเลยบัง บังไม่ซอดทุกคนเลยหอมๆนะ
ตันไม่ปิ้งบอกว่า
โอ้โห ผักเขา นี่เอาเทละน้อยนะเอาลายมีลมบ้าง
มาแล้วก็เป็นไม่ปิ้ง ที่โน่นเลย
น้ำโน่นะครับผม
เดี๋ยวกินไว้ ต้องแบบนี้
หาพอตีแล้วหมา ตีบอก
เอ้สแปงกับ
มือ
สะพอนเป็นกับกาเกมลงไปเฮ็ดโคป่าเนาะ โอ้สแปงจับปลาคอใหญ่ มักปลาคอใหญ่เด้อสแปงนะ
มาโด
ซีนมันหลาย เอ้ยปลาปลาที่เบ็ดนั่นก็หลาย นี่ก็สาวพรกับสแปงมันก็ใส่ป่าล้างป่า ทั้งปลาเบ็ดทั้งปลาหมองเนาะปลาเบ็ดเฮาส่วนหนึงตัวมันทันได้ตายก็ เอาไปแช่น้ำไว้ทุกคนเลย ไว้กินหลายมื้อ น้ำเขาก็สบายขนาดบ่ล้างกัน น้ำห้วยไหลซ่าซ่าอยู่ โอ้บ่ค่อยใหญ่นั่นแล้วแล้วบ่สแป้ง
หนังไส้ซอกเก็ตแล้วแล้ว
เออซอกกินแล้วยังไปใส่เนาะ โอ้มันจะแซ่บแล้วปลาใหญ่
ตัวนึงอิ่มหมดหกคนเลย
อิ่มใส่น้ำหลายๆอิ่มเลย ชิ้นมันก็แซ่บ เต็มถ้วยแล้วเนาะได้หลายพอแล้ว เออ
เป็นประเดะปาง
อืม
น้อง
เห็ดปลาแดะแซ่บโน่นะเห็ดปลาแดะ
นี่จะเพิ่มตัวแล้วนะ
อันนี้ค่อยก็สิได้ไปป่งหม้อน้ำต้ม เพราะว่าเฮามาพี่เฮาได้ต้มน้ำกินทุกคนเลย โอ้หาโทษฟดละต้ม หม้อก่อน แต่ละคนกับการขมุกขมุมขนาด โอ
หิวข้าวหิวน้ำไปเซเว่นเซเว่น
้ ทางนี้บัดโคไปแล้วนี่นะ
ลามบ้างและของแท้ได้เหรอ
โอ้ โคบ้างลามบ้าง ของแท้ โอ้ ทางนี้บัด ซอยป่าผู้โอ้ป่าจังใหญ่อยู่ใหญ่มีดเป็นมีเฮา
โยอย่าต้มเป็นโตมันหม้อน้อยโพด
ขนาดเลย โอ้
ใช้ตันได้นะ
นี่ต้มป่า โอ้โห
นะ
มันมีลมหม้อ
แนวตันได้นะ
โอ้ป่าใหญ่ทำนั้นแบบปลาคอนี่นะปลาคอใหญ่ มาเฮ็ดพิละเด้บ่นี้นี่
ไม่ปิ้ง
อ่าเฮ็ดไม่ปิ้ง โอ้แต่ละคนบ่ธรรมดา พอได้เซาะอยู่หากินมาแล้วก็พอได้เฮ็ดช่วยกันกิน อันนี้ถือว่าหลายเมนูเนาะมีปิ้งปลาด้วยต้มปลาพร้อมลามบ้างพร้อม
เป็นแนวแซ่บๆนะ
โอ้ยแต่แนวแซ่บๆมาป่ามาดงมีแต่แนวแซ่บๆอย่าเอามือเฮ็ดเพิ่มไหมนะ
กระเตงนอนเว้น
เต็งนอนเว้น มันปรุงเครื่องสะพอนปรุงเครื่องต้มปลา
อันนี้มันคือ
เสร็จแล้วครับปิ้ง
ใส่กระเทียมผักส้มติ้ว
ครับ
โอ้ถ้าหัวเห่ามีหมดส้มผักส้มติ้วเสือ
มาโมงนี้อึดมาชม
เออนะกก ดีนะมันเวียนอันนี้ก็มันกินอันนี้ขึ้น
เพื่อนน้องยังย่อปิ้งปลา
ทำมันดีละ
โหจะนอนปีนะมันยะ
ยังย่อปิ้งปลาระวังนะ
ชอบมึงอยู่นั่นเลย
ต้ม เต็มหม้อเลยปลาตัวหนึ่ง
มอหนง
ปิ้งปลาได้สามปิ้งเนาะอ๋อ ปิ้งปลาเสริม ตัวใหญ่ๆไม่ค่อยกินเด้อ
ปิ้งเลย
ลามบ้าง โพดเลยลามบ้าง
เราหลับป่า
<laughs> ลามบ้างก็โพดเลยโอ้อายโทษเลย
โดดก่อน
โอ้อายกุ้มกุ้มกุ้ม หอมกุ้มเขาใส่ดังเลย
วันนั้นเฉพาะอะไร จะได้ชุด
โอ้ต้มปลาคอใหญ่ฮะก็ฟดอกๆเลยทุกคนเอ้ย
ส้มตีกับใบส้มเต้า
ต้มปลาคอใหญ่ใส่ใบส้มติ้วสุดยอดเลย ฟดจากจากแล้ว โอ้ปิดแต่เยอะตอนกับบักใหญ่
แล้วมาได้
โอเคครับ
ตักนี่บอกตัก
ตรงนี้เลยก็ได้ เป็นตัวที่โดนเข้า
โอ้โบ่งเลยนะ
โหน
แบบนี้มั่นใจเลย ว่าตัวคุณห่วงมัน คนละ เอาไป
แล้วเก่าเพราะ
โอ้สุกแล้วเนาะ หอมกุ้ม
เฮ้ย
น่าแก้วค่ะ
มาอยู่มอก็ยังอยู่อ่ะจะมอนะก็ได้
เดี๋ยวอะจับแบบ
หมดละ
คนจับไม่ต้ม
เพราะเพราะไอ้ว่าตัวนี้ก็ คนจะนี่นำ
พอไปแล้วก็หา
มันไก่แล้วกันยัง
นี่ก็สแปงกำลังแจ่วปลาคอใหญ่ แจ่วปลาคอใหญ่แจ่วเอาทุกคนเลยแจ่วเพราะว่าเฮาสิได้กินกับหน่อไม้ต้ม แซ่บบ่
อืมแซ่บ
แซ่บละโอ้มาต่อมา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 อยากกินข้าวพอดีบัดนี้
เราก็ได้เลยว่ามาเริ่มมันเลยเราตามอยู่ มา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 
อ๋อ
ตักแกก็เคาะหูหมดเลยนะ
ข้าวเช้าแซ่บๆเด้อแจ่วปลาคอใหญ่
เอา หาจะได้มา เอาเลย
หลามบ้าง
เก่งใจ
อืมนก โอ้เดี๋ยวเขามีถ้วยทุกคนเลยเดี๋ยวหม้อเลยน้ำสดมา
ครับมันไม่แสบไหม
ถ้าขึ้นติ้วลืมละ
ต้ม มันอ่อนแน่ก่อน เนี่ยข้าวแกงอันนี้ข้าวต้ม
ก็น้ำจิ้ม สองก้อน
แยกสองคนรอบนี้ทุกคนเลย โอ้สาวแป้งกินข้าวแซ่บขนาด
แป้งคิดท้ายตลอด
เออกับอาพรมปิดท้ายตลอดนี่
ปิดท้ายตลอด
ว่าจักละ เผาหมดนิดมึงไงนี่
อ่าเอามาตีนมึงละ โอ้อาหารเนาะแซ่บโน่ขนาดโอ้
ยังมีอิ่มอยู่
เออกินไม่ได้น่าแซ่บๆสมมติ
โอ้ แจ่วปลาคอใหญ่แล้วก็ลาบ นี่ส่วนปิ้งปลากับปิ้งสำลาไว้ทุกคนนะ ตอนเทงพอละก็ก่อไฟเฮากับวิธีนั้น ทางไฟเซ่อปะเลย
ชอบ
สำลาไว้ตอนเทงเฮาจะกินตัวนี้ เฮ็ดไปว่าสมพงษ์
จอก
เฮ็ดจอก
เฮ็ดอยู่นั่นแล้วจะแป้งจะกิน
โอ้ <laughs> ที่ว่าเฮามาช่วงนี้ทีมงานเฮาลืมจอกทุกคนเลย เลยเอาไม้ซอดมาเฮ็ดจอกตักน้ำกิน
แห้งกิน แห้งแซ่บ
น้ำกับน้ำฮ้อนน้ำต้มมิ
นี่ขอป้าจัง
โอ้ว่าสมพงษ์เฮ็ดจอกคักเด้
อยู่เท่านี้แหละ
โอ้ เฮ็ดเหิงโพดคอยจะกินไม่ได้กินจังวันนี้เนี่ย ตอนนี้คอยก็กินข้าวกับอิ่มหนำสำราญแล้ว มื้อนี้อาหารก็อาหารแซ่บอาหารโน่นะมื้อนี้นะ กินแจ่วปลาข้อใหญ่แล้วก็ลาบบ้างหรือว่าอมโพนบ้างหลามบ้าง หลามบ้างอมโพนทุกคนเลยโอ้แซ่บๆนะอาหารเช้าครับมื้อนี้แต่ละคนก็ไปซอกหามาได้ก็ในผู้ละอย่างละแนว สำคัญที่สุดก็คือปลาปลาหม้องปลาเบ็ดมื้อนี้นะได้หลายมื้อนี้ หัวหน้าปลาซี่เพิ่นก็ไปตัดไม้ ผมเอามาสิปลาขี้หินแล้ว โอ้
<laughs>
นั่นก็คือว่า มันเอามาสิปลาขี้หินกันนี่ทุกคนเอ้ย ท่านคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อขอบใจหลายๆ